ข่าวใหญ่ที่สหราชอาณาจักรนะครับศาลสูงสุดที่อังกฤษมีคำวินิจฉัยสถานะของผู้ซึ่งมีเพศสตรีนะครับ คือถือว่าเป็นสถานะที่เรียกตามกฎหมายว่าเป็น woman หรือเป็นผู้หญิงเนี่ยคำวินิจฉัยศาล Supreme Court Judgment นะฮะซึ่งเป็นคำวินิจฉัยว่าถ้าเกิดจะเรียกตามกฎหมายว่าเป็นผู้หญิงต้องเป็นผู้ซึ่งมีเพศสภาพเป็นหญิงมาโดยกำเนิด เป็นความหมายทางชีวภาพ หรือ biological reality ในเวลาซึ่งเกิดไม่ใช่สภาพความเป็นจริงในห้วงเวลาปัจจุบันกรณีที่มีการแปลงเพศมาแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคดีใหญ่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีการตีความว่าทั้งหมดนี้มันเปิดทางให้มีการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลข้ามเพศได้ในกรณีที่เป็นคนซึ่งเคยเป็นผู้ชาย แล้วก็แปลงเพศมาเป็นผู้หญิงแล้ว แล้วก็ต้องการสถานะอ๋อแต่ว่ามันน่าสนใจว่าในกรณีของบุคคลข้ามเพศ ซึ่งได้แปลงเพศแล้วเนี่ยแปลงเพศแล้วคือหมายความว่าถึงแม้ว่าตอนเกิดเป็นผู้ชายแล้วได้ผ่านขั้นตอนของการผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยเมื่อทำสิ่งนั้นแล้วถือว่า biologically เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือไม่ ถ้า biologically เป็นผู้หญิงไปแล้ว โดยที่ transformation เกิดขึ้นไปแล้วศาลจะตีความว่านั่นคือ biological female หรือไม่ อ๋อ ไอ้คดีนี้มันเกี่ยวกับการที่เวลาคุณได้ใบยอมรับที่มีชื่อว่า จี อาร์ ซี หรือ Gender Recognition Certificate Recognizing Gender as Female ถือว่ามีสถานะเป็นผู้หญิงตามกฎหมาย สองพันสิบ Equality Act หรือไม่ The terms woman and sex in the Equality Act refer to biological การที่ชี้ว่า refer to biological sex ไม่ได้แปลว่ากระทบกับบุคคลข้ามเพศในแง่ลบ ถ้าเกิดมีการแปลงเพศแล้วหรือไม่อ่า eighty-eight page ruling yesterday, unanimous decision, this court term woman and sex เป็น biological uh, status โอเค อันนี้เข้าใจนะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่า make clear the concept of sex as binary, a person is either a woman or a man โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ทราบแล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันกระทบสิทธิบุคคลข้ามเพศหรือไม่ Ruling has sweeping implication for public bodies and businesses as the Equality Act and Human Rights Commission last night will work at pace to amend workplace guidance. Judgment open door to potential lawsuits from female athletes who have found themselves playing against คืองี้ผมจะแยกนะฮะระหว่างคนซึ่งเป็นบุคคลข้ามเพศที่ยังไม่ได้แปลงเพศ กับบุคคลข้ามเพศซึ่งแปลงเพศแล้ว คือถ้าบุคคลข้ามเพศซึ่งแปลงเพศแล้วเนี่ยสถานะก็เป็น biological female หรือเปล่าล่ะถ้าเกิดแปลงเพศมาเป็น biological female แล้วถึงแม้ว่าไม่สามารถมีบุตรได้ แต่ว่าอันนี้ถูกมองว่าเป็นชัยชนะของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะฮะ เพราะว่ากลายเป็นว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันกีฬาแล้วมีบุคคลข้ามเพศมาแข่งขันกีฬากับคนซึ่งมีเพศสภาพเป็นผู้หญิงเนี่ย อย่างเช่นในกรณีของเลียทอมัสคนนั้นก็อาจจะโดนฟ้องแล้วก็ไม่กล้ามาแข่งขันละ เพราะว่าก็จะถูกมองว่าได้รับการรับรองว่าเป็นเพศสภาพหญิงได้อย่างไร Judgment last night saying it N H S was one of the first organization to acknowledge the judgment last night. หน่วยงาน N H S ชี้ว่าจะ reconsider same-sex ward policies อ่ะ เรื่องของการแล้วก็ allow self-identifying trans women to stay อ๋อนี่ไง นี่คือประเด็น คือที่ผ่านมามันมี สอง กรณีฮะที่ผ่านมามันมีกรณีที่มีบุคคลซึ่งไม่ได้รับการผ่าตัดแปลงเพศ คือในโลกของวิชาสังคมศาสตร์ หรือสังคมวิทยาเนี่ยในประเด็นที่มีการสอนกันในเรื่องของ gender theory ในโลกของสังคมวิทยาเนี่ย social sciences เนี่ยหรือ sociology สังคมศาสตร์หรือ whatever เนี่ยในประเด็นเรื่อง gender theory อ่ะมันมีการต่อสู้กันเพื่อสิทธิ์ในการที่จะระบุว่าเพศสภาพทางจิตใจเนี่ยและเพศสภาพซึ่งต้องการการยอมรับโดยสังคมเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรงกับเพศสภาพของร่างกาย คืออันนี้คือกรณีที่ไม่เกี่ยวกับคนซึ่งแปลงเพศนะฮะ อันนี้กรณีคือเหมือนกับว่าสมมุติว่าคุณยังมีอวัยวะเพศชายอยู่ แต่คุณ label ตัวเอง self define self determine ว่าเป็นเพศหญิง อันนี้เมื่อคุณชี้ว่าตัวเองอะ affirm ว่าตนเองอ่ะเป็นเพศที่ตรงข้ามกับเพศสภาพของร่างกาย สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า self gender affirmation บังเอิญขออภัยไอตอนที่อยู่วิสคอนซินเนี่ยนั่งเรียนเรื่องพวกนี้เยอะมาก จนนั่งเรียนไปสักพักผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยอนาคตทางการเมืองอะไรของผมขนาดไหนนะฮะแต่ในที่สุดมันช่วยอนาคตในการจัดรายการ self gender affirmation คราวนี้เมื่อเมื่อมี self gender affirmation เนี่ยประเด็นคือมันมีการตีความทางกฎหมายในสหราชอาณาจักรและในหลายประเทศเหมือนกันว่า เมื่อคนคนหนึ่งมี self gender affirmation เนี่ยต่อให้คนคนนั้นเนี่ยยังมีอวัยวะเพศตามเดิมอยู่เนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะทางกฎหมายชี้ว่าตนเองเป็นอีกอีกเพศสภาพหนึ่งไปแล้ว เมื่อคุณ self affirm gender ใหม่ ว่าผมเกิดเป็นผู้ชายแต่ผม self affirm gender ใหม่ โดยที่ไม่ต้องแปลงเพศ ในกรณีนี้อันนี้แหละจะได้รับผลกระทบจากคำวินิจฉัยนี้ คือคำวินิจฉัยนี้ชี้ไปว่าในกรณีของการแข่งขันกีฬา ในกรณีของการเข้าเป็นสมาชิกองค์กร หรือในการที่จะนอนอยู่ในห้องแบบในเรือนจำว่าจะเป็นเรือนจำหญิงหรือเรือนจำชาย ทั้งหมดนั้นเนี่ยต้องไม่ดูประเด็นเรื่องสภาพสภาพจิตใจเรื่อง self affirmation ทาง gender แต่ว่าต้องดูอวัยวะของร่างกาย ผมใช้คำว่าอวัยวะของร่างกาย ผมใช้คำว่าเพศสภาพ เพราะว่าผมกำลังพูดถึงสิ่งที่เป็น physical outer appearances เพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยเนี่ยผมสามารถอนุมานได้นะ ถ้าผมเป็นทนายว่าไม่ได้กระทบบุคคลข้ามเพศที่แปลงเพศไปแล้วจริงๆสมมติว่าเป็นบุคคลข้ามเพศซึ่งแปลงเพศไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสถานะทางกฎหมายไปแล้วว่าเป็นมีเอกสารมี จี อาร์ ซี ในอังกฤษแล้วว่าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยถ้าแบบนั้นเนี่ยเขาสามารถนอนเรือนจำผู้หญิงได้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนซึ่งมองว่าตนเองมีกิริยาเป็นเหมือนสุภาพสตรี แต่ว่าโดยร่างกายอ่ะกิริยาและจิตใจมีความ feminine แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโดยร่างกายยังเป็นร่างกายของมีเพศสภาพชายอยู่ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยก็คือจะไปนอนในเรือนจำผู้หญิงไม่ได้ นี่คือผลของคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้ นะครับ ซึ่งไม่ได้ปูทางไปสู่ hate crime กับกลุ่ม trans แต่ว่าปูทางไปสู่การเลือกปฏิบัติต่อกลุ่ม trans ได้เหมือนกันในกรณีของการแข่งขันกีฬาหรือหรือแม้กระทั่งการวินิจฉัยแล้วว่าการอยู่ในเรือนจำเนี่ยหรือการนอนในโรงพยาบาล มันมีประเด็นปลีกย่อยซึ่งจะตามมา แต่ว่าผมสรุปออกมาประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นคดีใหญ่มากนะฮะ เป็นข่าวใหญ่อันดับหนึ่งของอังกฤษเลยนะฮะ Labour bend a knee to engender ideology หรือเปล่า ตกลง trans woman are woman หรือ trans woman are trans woman คือยังไงอ่ะอันนี้เป็นประเด็น ผมคิดว่ามันอยู่ที่เพศสภาพที่แท้จริงบนร่างกายโดยที่ไม่ใช่ self determine ทางจิตใจละ ที่คุณเห็นเฉลิมฉลองเนี่ยนี่คือกลุ่มที่แบบเป็นกลุ่มสิทธิสตรี แต่ว่าเป็นกลุ่มสิทธิสตรีที่ไม่ใช่กลุ่ม trans นะฮะ คือไม่ใช่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่นั่งฉลองเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าเป็นข่าวซึ่งถูกตีความว่าฝ่ายแบบ เจ เค Rowling เนี่ยจะชนะในทางอุดมการณ์ฝ่ายกลุ่ม เอ็น จี โอ ของกลุ่ม trans เนี่ยอาจจะตีความว่าเมื่อวานนี้เป็นความพ่ายแพ้ Gender Recognition Certificate จี อาร์ ซี Recognizing Gender as Female มันเป็นจะถูก test นะฮะเรื่องนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับ ให้ดูข่าวนี้นะครับ รัฐบาลทรัมป์ฟ้องมลรัฐเมนนะฮะไม่ยอมทำตามคำสั่งของทรัมป์ในกรณีห้ามบุคคลข้ามเพศแข่งขันกีฬาตามเพศสภาพใหม่ ในกรณีเป็น trans woman นะฮะอันนี้เป็นเรื่องซึ่งเข้ากับเรื่องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่อังกฤษ พูดถึงอังกฤษไปดู บี บี ซี ทำเนียบขาวยันอีกครั้งว่าอาเบริโกกาเซียไม่มีวันกลับมานะฮะครอบครัวเขาก็ต้องสู้ต่อ อันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะเขาก็ต้องสู้กันต่อไป ไปที่ไทยพับลิก้า ประเทศเพนกวินเฮิร์ตไอแลนด์กับแมคโดนัลด์ไอแลนด์ชื่อเพราะมากสองเกาะนี้ ถูกดึงเข้าร่วมสงครามการค้าของทรัมป์บทความโดยคุณปรีดีบุญซื่อนะครับ อันนี้สนุกดี รัฐมนตรีคลังหารือผู้ว่าธปทรับมือการขึ้นภาษีทรัมป์ตกลงเขาจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์อะไรที่ว่าขึ้นไปแล้วหรือยังเนี่ยก็เขาเตรียมบินไปเจรจาที่นู่นนะครับ แล้วก็ใน The Standard เขามีบทความเรื่องนี้ทำไมจีนพร้อมเล่นเกมลากยาวในสงครามการค้านะฮะ